กิจชุมชนสนธิวัฒน์นะคะ ต่อด้วย <laughs> ร้านต่อไปดีจ้า หลายคนรู้จักกันดีนะคะ เวลาที่เราไปชมไลฟ์สด แล้วเขาร้องว่า
กลับมารอแดงเอ้ย
จิ้มน้ำจุ้มแล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม <laughs> วันนี้ค่ะมาอยู่นี่แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครอยากจะซื้อกลับไปทอดทานที่บ้าน จะทอดแบบลมร้อนก็ได้ ก็กรอบเหมือนกัน การันตีความอร่อยแล้วก็เก็บได้นานด้วย ทางร้านบอกว่านะคะเกือบปอสดของเขาเนี่ยไม่ต้องเก็บแบบว่าในตู้เย็นเลยนะ คือในอุณหภูมิปกติอยู่ได้หนึ่งปีเลย ถ้ายังไม่ได้แกะนะคะ ก็เอาไปทอดทานได้ ค่ะ เน่ ต่อมานะคะ เป็น ค่ะ
แต่ตัวเนี้ยเป็นปลา เป็นปลาแล้วก็เป็นปลาจากธรรมชาติจริง
จริงๆเขาเรียกว่ากระโปะเป็นไฟ
จริงๆคือโป๊ะเป็นไฟ
คือโปะเป็นไฟนะคะ มีหลายแบบจริงๆแล้วอ่ะแล้วแต่คนชอบเลยทางร้านมีทั้งหมดสามแบบด้วยกันนะคะสำหรับคนที่ชอบแบบกรอบๆบางๆเนี่ยก็อยู่ในซองห่อสีน้ำเงินเนาะ ถ้าสมมติว่าเป็นแบบเป็นไฟอย่างที่พี่เขาบอกเมื่อสักครู่นี้ก็จะอยู่ในซองสีส้มนะคะ แล้วก็ถ้าใครบอกว่าชอบงาดำใส่ลงไปด้วยกรอบๆอร่อยๆแบบนี้อยู่ในซองสีเขียวค่ะเขาจัดเป็นแพ็คแบบนี้หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเอง อันนี้เนี่ยทานได้เลยไม่ต้องไปจิ้มน้ำจิ้มจุ่มน้ำจิ้มนะ อันนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ข้าวเกรียบปลานะคะ ซึ่งอร่อยมากๆ เอาไปขบเคี้ยวแบบว่าเป็นขนมเป็น snack ได้เลย เขาเป็นของขึ้นชื่อของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ แล้วเขาก็เอามาทำนะคะ ผ่านโครงการไทยเด็ดของเราด้วย จะบอกว่าสินค้าจากร้านนี้เป็นไทยเด็ดซีเล็คด้วยนะคะ คือเขาจะการันตีเลยว่าอันนี้คือเด็ดจริงๆ ถูกเลือกขึ้นมานะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยอร่อยมากๆด้วยลองชิมได้ทางร้านมีให้ชิมนะคะ ชอบแบบไหนเชิญได้เลยหนึ่งเซตร้อยเดียวเท่านั้นเองนะคะ ก็ใครเลือกไม่ได้ก็สามารถที่จะซื้อไปทั้งหมดแบบสามแบบได้เลยไปกรุบกรอบอร่อยกันค่ะ เป็นข้าวเกรียบปลานะคะ หรือว่าที่เราเรียกกันว่าข้าวเกรียบปลาตราซีลีนนั่นเอง อันนี้การันตีเลยนะไทยเด็ดซีเล็กเลยนะคะอันนี้สุดยอด ค่ะ โอ้โห อันนี้คือเป็นของแบบชุมชนเลย ทางร้านการันตีว่า ถ้าสมมติว่าเวลาไปที่ไหนหน้าโรงเรียนหรือว่าแบบสถานที่ต่างๆเนี่ยจะต้องมีอันเนี้ยจัดจำหน่ายอยู่แน่นอน เพราะว่านี่คือทีเด็ด
เด็กเด็กๆกีดกันก็กินอันนี้แหละ เรื่องจริง
โอเค เดี๋ยวเรามาต่อนะคะที่โซนนี้ก็ต่อเลยดีกว่าสำได้บอกไปว่าเรามีทั้งหมดสองโซนด้วยกันนะคะ สินค้าจากไทยเด็ดเนี่ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ โซนถัดมาจะเป็นโซนที่ทุกคนเนี่ย